งมได้ป่ะเนี่ย
โทรศัพท์ร่วง
ได้
ลึกไหมเนี่ยลึกไหมเนี่ย
ต้องหาไม้มาบ้าง
หาอะไรช้อนได้ไหม
mark mark
เดี๋ยวเนี่ย
mark ตำแหน่ง
เราค่อยๆจิ้มที่โดนไหมลึกไหม
โอ้โหโอ้ย
ไม่ใช่ไปจิ้มโดนโทรศัพท์แล้วกดลงไป
เอาแก้ผ้าเหรอด
ดำไม่ต้องดำอย่างเดียวอะลึกด้วย
โทรศัพท์กับตันหล่น
ำ ตรงนั้นใช่เหรอเธอ
ใช่ใช่
แวบ โทรศัพท์กับตันล่วง อันนี้นักงมมืออาชีพ
เอามืออาชีพมืออาชีพ
กางเกงเกงมีอะไรใส่ไหมหมดอะ
อ๋อแสดงว่ามีคนแสดงว่ามีคนล่วงบ่อยใช่ไหม
มีกระเป๋าอะไรเปล่า มีมี
อ๋อ
ดำน้ำเก่งเลยโอ้โหน้ำเย็นไหมเธอ
ลึกด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ข้างล่างมันเย็นเงินน้ำแข็งอ่ะ
เออ
วันทูที่
มาแล้วตีใหญ่ ตีใหญ่ครับตีใหญ่
ฝั่งนู้น
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
แถวแถวนั้นนี้
นาคำคำไปแล้วหลานแล้วนะความเนี่ยความกว้างสองนั่นน่ะ
ขอทายหน่อยนะเอาลงไปแล้ว
หยิบขึ้นมาเลยโผล่มาเลยเนี่ยได้แล้ว
ได้ไม่เป็นไร
เขาตีคำคำแล้วไง
มันลึกว่า
ลึกอะ
จานหนึ่งสองสาม
ไม้มันปักไม่อยู่
ลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเลนมันมันเละ
ก็ดูไม้ไม้จ้วงไว้เมื่อกี้ยาวขนาดไหน
โอ้ใช่
ตัวลอยเลย
โอ้โหให้ไหวเนี่ย
แม่งไหลโทรศัพท์ลงไปเลย
ไอ้หาไม้วิ่งขึ้น
หมายทิมหน้า
ก็ใส่กระเป๋านี่ไง
ก้าวลงเรือก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ก้าวลงเรือปุ๊บลงไปเลย
ของใครอ่ะโอ้โห
เบอร์เมียน้อยเมียน้อย
ของ
แล้วลึกบึ้งเลยอ่ะ
หาหมด
ของกัปตันเอง
ฮะเบอร์เบอร์เมียน้อยเมียน้อยหายหมดเลย
ไม่มีแล้วไอ้ห่าเบอร์กูล็อกเบอร์
เบอร์เมียไม่เท่าไหร่หรอกถ้าเบอร์เมียน้อย
เมื่อกี้โดนที่ป่ะ
เออ
โดนไหม
ฮะ
มันโดนไหม
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนไม่ไม่กระดอนหลอดหล่นปุ๊บไปเลยปุ๋มไปเลยถ้ามันกระดอนจะกระเด้งมัน
จุ๋มเลยแหละ จุ๋มเลย
กูล็อกล็อกเบอร์ทกสไว้ด้วยแย่ก็ไปเปลี่ยนหมดเลย
หล่นปุ๋มไปเลย ตอนแรกเราคิดว่าแว่นตา เอ๊ะมันแว่นตามันมันหนักขึ้นปะมันหล่นหนัก
อืมหล่นจุ๋ม
เฮ้ยปูนะเฮ้ย
โอ้ยเหลือออกมา
ได้ใจได้
ไม่ถึ ถึงเหรอ
ก็สิน้ำมันลึกไง
ลึกอ่ะ ช่วงนี้น้ำมัน
ไม่ยืนทำอะไรอ่ะ
ยืนยืนขา
เยอะ
ไม้อะเดี๋ยวไม้ไม้ลากอันยาว
ถึง
ไม้ตั้งยาว
ขาถึงไหม
ไม่ถึง
เออ
ก็ดูไม้ดิไม้ยาวขนาดไหน
น้ำมันขึ้น เธอต้อง
เขาไต่ไม้ลงไปไงมันมีไม้อยู่เขาจับไม้ลงไป
มันไม่ไม้ยาว
ไต่ไม้ลงไป ดินมันเละ
อ๋อถ้าเพื่อเพื่อเพื่อเผื่อเท้าอย่างถึงก็ยังคำคำได้นะ เอาเท้าคำคำก่อนแล้วงม
หรือคำได้เหรอ
สั่งเลย
มันเละ
อืมฟังเลยเบียร์
ล่อไปกระป๋องสั่งเลย ลูกลูกเห็นลูกลูกป่ะ เห็นเลย
รถผมก็ติดเยียบเลย
เฮ้ยนู่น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 เปล่า
ผมก็ติดเทียบกันยังดีนะ มันหล่นบนถุงหรือเปล่าอะ
ถ้ามันลงนี้มันจะล่อนอย่างนี้ไหมเจี๊ยบ
อืม
อ๋อ
มันลงยังไงลงเท่าไหร่
มันมีร่อนด้วยเหรอ
มันต้องไปอย่างนี้
เออ
อ๋อ มันมันไม่หล่นจุ่มมันก็ต้องอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อนึกภาพออกแล้วอืมไม่ทันคิด
อย่างนี้เธอต้องถอยหลังมาหน่อย
ไม่ทันคิดเนาะใช่ใช่เวลาหล่นแล้วมัน
จะแหลกไหมมะ
มันต้องแล่นแล่น
เหมือนมันนำถลาลงอะเหรอ
ล่อน ล่อน
แต่คนนี้เซียนสุดแล้วงมอ่ะโอ้ยลายหลายเครื่องแล้ว
เออ เอา หลายๆเครื่อง
เหรอได้ใช่ไหมแต่น้ำมันไม่เยอะอะสิ
ได้
โอ้โห
ตอนนี้น้ำเยอะฝนตกทุกวัน
ตอนนี้น้ำมันเยอะ
มันโอกาสที่มันได้หายใจน้อยกว่าไงมันน้ำมันลึก
อ๋อ
มันจะขึ้นมาอีก
เท่าไหร่ค่าจ้างคนเท่าไหร่ยี่สิบบาทเหรอ
แล้วแต่จะให้
นะเบอร์เบอร์ดีกว่าคิดตามเบอร์
เอาเลขบวกบวกกันเลยบวกบวกเท่าไหร่อ่ะ
ไฟก็ศูนย์
มีแวว
ไม่ต้องต้องรอน้ำลงอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ข้อมูลหรอก
เจ๊งแล้ว
ต้องเปลี่ยนซิมใหม่
เออ
เฮ้ยอย่างนี้มันมันเข้าเข้าศูนย์แล้วให้มันรีดได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เลย
ไม่
มันค้างนาน
ข้อมูล
อ๋อ
เราต้องการไอเนียนกับซิม
เราไง มันต้องมีมันต้องมีเครื่องเราไปใช่ไหม
ได้แค่ซิมเฉยๆได้แค่ซิมเฉย
ได้แค่เลขเดิม
ๆอืมได้
จะซื้อใหม่เอากันน้ำเลยเนาะ
ได้แค่ซิม
กันน้ำออก
กันน้ำก็เท่านั้นแหละ
ก็เนี่ยสองเครื่องสองเครื่องนะผมไม่งมอ่ะผมว่าทำไมแหมงมเจอแหมกันโหลดดีใจขนาดนี้สองโทรศัพท์โทรศัพท์มันกันน้ำ
แล้วได้ป่ะ อ๋อเหรอกันน้ำได้เลยเหรอ
เออ
เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โทรศัพท์ถ้าหล่น
กันน้ำ
วันนั้น
แป๊บเดียวไม่เท่า
จริงแล้ว
วันนั้นไอ้นี่ไอ้พวกนี้งอมป้องกันแว่นตา
ไหร่หรอก
ไม่อันนี้ถ้าหากนานแล้วน้ำเดี๋ยวน้ำเข้าเครื่องเราเสีย
มัน
แต่เพื่อถ้าเผื่อแป๊บๆน่ะเรา
เอาเอาซิมอย่างเดียว
เครื่องมันเสียอยู่แล้วล่ะ
เอาถอดออก
มันเสีย
เอาซิมอย่างเดียว
ถอดออกแล้วเอาดาวยินไดเป่าใส่ถังข้าวสารเลย
อ้อ
ซิมมันยังมีข้อมูลไง
เออ
ไม่มีแล้วเอาไม่ได้
ตายแล้วไปขอเมียน้อยใหม่เบอร์
อันนี้ไปเอาก็ไปซิมของอะไรก็ไปแจ้งเขาเอาบัตรประชาชนแล้วก็
ซื้อมาเท่าไหร่นะเครื่องเนี้ย
ไม่ไม่แพงหรอกแต่แต่มันมีข้อมูลไง
ต้องไปแจ้ง ต้องไปแจ้งความด้วยมั้ง
อืม แล้วก็ต่อแล้วขอใหม่แล้วกันเบอร์ ไม่ได้แล้วมั้งลึกอะน้ำมันลึก
มันต้องไปเปลี่ยนบัตร บัตรธนาคารหลายใบอย่างเงี้ยไม่สำเร็จ
ข้อมูล
แน่
เปลี่ยนทำไม
อยู่ในนี้หมดเลยไงพวกที่ทำอะไรธุรการอะไรใช้ข้อมูล
โอ้
เพราะว่าไอ้ไอ้ตัวตัว ATM มันเยอะไงจำไม่ได้
มันไม่เอาใส่สมุดไปมากเอามาใส่เครื่องหมดเลยฉันไม่ใส่หมดละเครื่อง
ฮะตัว ATM
เพราะมันเครื่องมันไม่แน่มันทีมันหายทีมันอะไรมั่ง
บัตร ATM ไง
บัตร
เลข
ฉันไม่ใส่เลย
สี่ตัว
เอาไว้ในนี้เหรอ
จ้ะ
อ๋อจำไม่ได้อะเหรอ
โอ้โห ฉันยังจำแม่นเลย ATM ตั้งหกตัว
ไม่ไปที่แบงก์แล้วไปบอกเขาว่าลืมรหัสบัตรแค่นั้นแหละ
มันก็ต้องเปลี่ยนใหม่
ไม่ต้องเปลี่ยน เบอร์เราก็ใช้เบอร์เดิมได้เราไปแจ้ง ไปแจ้งเขาอะ
ใช้ใช้เครือข่ายไหนอยู่
เออ ใช้อะไรอยู่ดีแทคทูคนทูคอ
ดีแท็กดีแท็ก
ดีแท็ก
อ่ะแล้วก็ไปที่บูธเขาไปที่ shop เขา
นี่นะไปที่โฮมโปรเนี่ย
แล้วก็ไปแจ้งเขา น่าจะต้องมี
ไปแจ้งความไปไหม
ไปแจ้งความ
แค่นั้นเองไปแจ้งความยี่สิบบาท
ไปแจ้งความแล้วก็ใบแจ้งความไปยื่นเขาแล้วก็จะได้เบอร์เดิม ได้แค่ซิมแล้วก็เบอร์เดิม
ไม่
แต่ข้อมูลไม่มี
ไม่ต้องแจ้งความแล้วไปแจ้งดีแท็กแล้วก็เอาเบอร์เดียว
ไม่มีหลักฐานคุณโทรศัพท์หายไม่
เลย
เออ
ได้ คุณต้องมีหลักฐานไป
เลย
ทุกอย่างนี้ต้องแจ้งความว่าหาย
คุณถึงจะทำธุรกรรมได้
ไม่งั้นคนอื่นเขาสวมรอย
โทรศัพท์ผมหล่นน้ำครับ
บัตรประชาชน
เขาไม่เชื่อเราหรอกเขากลัวไม่เชื่อกลัวแอบอ้างเราต้องมีใบแจ้งความว่าโทรศัพท์เราหล่น
ใช่
เขากลัวเราไปใช้เอาของอื่นมาสวมเนาะ
นะ
เอ้ย โอเดอร์
อย่ามุดเข้าไปในถังนะเว้ยยังไงล่ะ
ไปไหนวะ
ข้างหลังเธออะมีไหมข้างหลังเธออะมันแวบ
ลูกควานมัน
ต้องมันสลับต้องสลับไปนี่
ผมว่ามันเยอะ
อันนี้บันทึกบันทึกเมมไอ้เบอร์ไว้ในซิมใช่ไหม
สายจะโดนน้ำแล้วไม่ช่วงช่วงน้ำลึกด้วย
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูใส่ กูใส่กางเกงตัวนี้แม่งมีแววมีแววไอ้เหี้ย
มันลื่นอะ
กางเกงมันลื่น
เออ
เป็นกางเกงวอร์ม
พอเขาก้าวลงเรือก็ปุ้ง
เออ ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ตรงนี้นะ
เออ
ถ้าเหยียบถุงยางเนี่ยเอาเท้าคำคำๆได้นะนะนะเท้าคำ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 
ไอ้ที่ระยะเวลาที่จับจะขึ้นจะลงจะหมดเวลาแล้วไงหมดเวลาหายใจแล้ว
ต้องใช้ไอ้นั่นน่ะอะไรนะไอ้ครอบครอบเหล็กครอบครอบ
ระดาน้ำอ่ะเออ
<laughs> นักประดาน้ำรุ่นเดอะ
มันก็ไม่คุ้มเหมือนกัน จางว่ะ
นักประดาน้ำรุ่นเดอะโอ้ย
โอ้ปลา
เฮ้ยนิ่งเลยเฮ้ยนิ่งเลยขึ้นแล้วเว้ย
ไม่ไหว
อืมถึง
ไม่ถึง
ถึงแต่ไม่เจอ
ยังไม่ลึกอืม
น้ำมันเยอะ
น่ะ
ไอ้
อะ
เพื่อจะดำไปถึงไง
แมคโครมันจ้วงไว้ไง
สูงขึ้น
นี่มันก็เกือบจะกึ่งกลางคลองแล้วน่ะเนอะ
อืม
ใช่เกือบเกือบถึงกลางแล้ว
แมคโครมันจ้วงไว้ช่วง ช่วงนั้นแมคโครมันจ้วงไว้
ไปทำทำใจแล้วล่ะ
มันน้ำมันขึ้นมันบานด้วย
ตัดใจแล้วล่ะ
เรียกเลยจ้า
ตัดใจแล้ว
ตัดใจไปทำทำเรื่องเลย เนี่ย ขับเรือเสร็จไปทำเรื่องเลย
เออใช้เบอร์เดิมได้เอาเบอร์เดิมมา
โอ้โหยาวเป็นเลยสั้นไม่เหลือเลย
น้ำมันเยอะน้ำช่วงนี้มันเยอะ อันนี้เราเพิ่งผ่านงานรับบัวมาแค่ไม่กี่วันเองสิบห้าเจ็ดวันวะสิบวัน
เที่ยงหลวงปู่หลวงพ่อโตช่วยเอาขึ้นมาสิ
สิบวัน อืม
บอกหลวงพ่อเลย
เออหลวงพ่อยังขึ้นเองไม่ได้เลยแม่ก็
ไม่เอา
ไม่ได้ก็ไม่ต้องแล้ว
ดีไหม
ไม่ต้อง
ไม่ได้ก็ไม่เอาไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวเหนื่อยแล้ว
น้ำมันลึก
มันเผื่อมันจะฟุก
เผื่อจะฟุก
งมไปเดี๋ยวเข้ามา
ถ้าไม่ได้ก็นั่นไงโฮมโปรอ่ะ
เครื่องใหญ่ป่ะ
ฮะ
เครื่องไม่ใหญ่ไหม
ใหญ่เหมือนกัน
มีปอกป่ะฮะมีปอกเหรอ
แสดงว่าโดนไปแล้วเหรอ
มีปอกงมยาก
อ้าว
มันเลื่อนเหรอไง
ทำไม
ใช่ มัน มันเหมือนกับถุงพลาสติกนะ
อ๋อคำไม่เจอเหรอ
เดี๋ยวกลับมากลับมาดูใช่ไหม
โอ้พี่กับฝาปิดนี้ค่ะ
ไม่ใช่ฝาปิดครอบเลยเหมือนไอ้นั่นเลยปอกเฉยๆอะ
อ๋อ
ไม่เทปอะเทปอะ